สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ครูยุพิน ในช่อง Math KruYupin นะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้เป็นข้อ 5 ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะบอกว่าให้ NS แทนจำนวนสมาชิกของเซต S ถ้า A B และ C เป็นเซตนะคะ โดยที่ NA บวก NB บวก NC เท่ากับ 199 NA union B union C เท่ากับ 100 N ของ A union B ลบ C เท่ากับ 35 และ N ของ C ลบ A union B เท่ากับ 9 แล้ว NA intersect B เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเคค่ะ ตัวนี้เราก็จะใช้การวาดรูปประกอบนะคะ มีอยู่ 3 เซตด้วยกัน ก็จะมีเซต A เซต B นะคะ แล้วก็เซต C โอเค นะ เราก็จะเขียนชื่อกำกับให้เขาด้วยนะคะ A B แล้วก็ C นะคะ เนื่องจาก ตอนนี้นะคะเราทราบว่า A union B union C ก็คือทั้งหมดทุกวงนี้นะคะ ทั้ง 3 วงรวมกันนะคะ ตรงนี้เลย ทั้งหมดนี้ นะคะ เป็น 100 โอเคนะคะ อันนี้เข้าใจแล้วนะว่าเป็น 100ทีนี้โจทย์บอก NA บวก NB บวก NC เท่ากับ 199 ตรงนี้เรายังลงไม่ได้เลยเพิ่งลงนะคะ เราไปดูข้อมูลตรงนี้ค่ะ NA union B ลบ C นะคะ NA union B ลบ C หมายความว่าตรงส่วนนี้ คือ A union B นะคะ แล้วลบ C ออกไป แปลว่าตรงไหนเป็น C ส่วนนี้เป็น C ตรงเนี้ยหักออกไปนะคะ ดังนั้นหมายความว่าแค่ตรงนี้ที่เป็น 35 นะคะ แค่ส่วนนี้ ค่ะ ตรงส่วนที่ครูระบายนะคะ ตรงนี้ 35 โอเค แล้วก็ NC ลบ A union B เท่ากับ 9 นะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเมื่อกี้ A union B ก็คือ 2 วงที่ครูระบายนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเอาแค่ที่มีอยู่ใน C ก็คือตรงส่วนนี้นั่นเองนะคะ ที่เป็น 9 จากนั้นนะคะ เนื่องจากทั้งหมดเนี้ยเขารวมกันแล้วเนี่ย เขาจะต้องเป็น 100 ใช่ไหมคะ เขารวมกันแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็น 100 ดังนั้นแปลว่าเราเอา 100 นะคะ ลบด้วย 35 บวกกับ 9 นะคะ ก็จะกลายเป็น 100 ลบกับ 44 นะคะ จะได้เท่ากับ 56 56 ตรงนี้ก็คือส่วน ของอันนี้นะคะ 56 คือส่วนนี้นั่นเอง โอเค นะคะ เขาก็จะเต็ม100พอดี ดังนั้นแปลว่า NC ของครูเนี่ย ก็จะเท่ากับ 56 บวกกับ 9 นะคะ เท่ากับ 65 นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ NC ค่ะ คราวนี้ โจทย์ต้องการ NA intersect B นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดเราดูเรารู้เลยนะคะว่า NA union B นะคะ ถ้าเราดูที่ส่วนที่ครูไฮไลท์นะคะ สีส้มกับสีเขียวนะคะ ก็จะได้ว่า NA union B ก็คือ 35 บวกกับ 56 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 91 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ 91 โอเค เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ จากสูตร NA union B เท่ากับ NA บวก NB ลบ NA intersect B นะคะ จากข้อมูลตรงนี้เราสามารถที่จะแทนค่าเข้าไปได้นะคะ เนื่องจากนะคะ เมื่อกี้ครูลืมเขียนให้เนาะ NA บวก NB นะคะ ถ้าเราดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่า NA บวก NB นะคะ ของเราเนี่ยจะได้เท่ากับ 199 นะคะ 199 ลบกับ 65 ใช่ไหมคะ ลบกับ 65 นะคะ เท่ากับ 134 นั่นเองนะคะ NA บวก NB นะคะ คือจำนวนของ A บวกจำนวนของ B เพราะว่าจำนวนของ C เขาคือ 65 แต่ทั้งหมดนี้บวกกันได้เป็น 199 นะคะ ดังนั้นแสดงว่า 2 ตัวนี้บวกกันได้ 134 NA union B คือ 91 ตรงนี้ก็คือ 134 นะคะ ลบกับ NA intersect B เราจึงได้แก้สมการนะคะ NA intersect B จะได้ 134 ลบ 91 คำตอบก็คือ 43 นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Math KruYupin เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ